สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้หวยดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์คืนนี้นะคะ ดาวโจนส์บริหารสมองก่อนนอนนะคะ เรามาดาวโจนส์คืนนี้ ขอโฟกัสก่อนนะ ดาวโจนส์ดาวโจนส์คืนนี้ที่ยี่สิบสี่นะคะ เวลาไวเดินไวมาก แป๊บเดียวจะสิ้นเดือนจะสิ้นปีนะคะตัวนี้ ดาวโจนส์คืนนี้นะคะสิบบน สิบบน สิบบนมันจะมาตัวไหนเนาะเดี๋ยวก่อนนะคะ ขอเปิดหน้าช่องตัวเองแป๊บหนึ่งนะคะ ลืมเปิดหน้าช่องตัวเอง แล้วมันจะกลายเป็นช่องไหนโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ดาวโจนส์สิบบน <coughs> หวยดาวโจนส์นะคะ พรุ่งนี้เช้าเจอกันนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ ทีนี้เราเด่นๆให้ไปเลยนะคะ ดึงเด่นออกมาก็คือนี้เลยนะคะ ดึงเด่นนะคะ เราฟันเจ็ดนะคะ ฟันเจ็ดเจาะนะคะ เจาะเจ็ดเก้านะคะทีนี้ตามนี้เลยเจ็ดหกเจ็ดเก้าลองหนึ่งก็จัดไปเลยค่ะหนึ่งสามหนึ่งเก้าหนึ่งแปดนะคะตามนี้เลยนะคะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน ถูกหวยรวยเบอร์อย่าลืมน้องๆแมวของเรานะคะ เจอที่ไหนก็ ซื้ออาหารซื้ออะไรให้เขานะคะ แล้วเราก็จะ มีโชคมีลาภนะ แนวทางในการเสี่ยงนะคะ ไม่แนะนำเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่สนับสนุนการพนันนะคะ การพนันมีความเสี่ยงนะคะโปรดใช้พิจารณญาณในการ รับชมนะคะ การพนันมีความเสี่ยง ว่าจะทำหวย รัฐบาลให้ก็ยังไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวจะทำลงให้นะคะหวยรัฐบาล จะได้หาลอตเตอรี่กันทันนะคะ ตัวนี้ดาวโจนส์นะคะ สิบบนตามนี้เลยเราฟันเจ็ดนะคะ ฟันเจ็ดเด็ดๆไปเลยซื้อตัวไหนขอให้ได้ซื้อตัวไหนขอให้โดน สุดท้ายนี้แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย